ซัมเมอร์อัพรุมาแล้วจ้า
ไม่ใช่ ตอนนี้ซัมเมอร์กำลังทำอะไรอยู่
แต่งหน้า
โอ้แต่งหน้าไปไหน
ไปโรงเรียน
แต่งหน้าไปโรงเรียนเหรอ ซัมเมอร์เป็นอะไรวันนี้
กับเยอะ
โอ้ ซัมเมอร์แต่งหน้าเสร็จแล้ว
แต่พี่เลือกแต่งรูปจีเจี้ย
สวยไหมลูก โอ้ยผีเสื้อมีผีเสื้อด้วย
ไหนพี่เมอร์ไหนดูหน่อยสิโอ้โห สวยจังเลยไหนยิ้มสวยๆโอ้โห วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ พูดดังๆ โอ้ยไม่ได้เรื่อง
ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์
ไม่ได้เรื่อง
ทำเยอะ
โอเค
เขาเรียกดรัมเมเยอร์
นี่ซัมเมอร์กำลังทำอะไรเนี่ย
กำลังแต่งชุด
อ๋อกำลังใส่ชุดเหรอ
ฉันไม่จะเบื่อฉันไม่จะดูน้องที่มีคนคนเยอะที่มีพ่อแม่ไปส่งที่โรงเรียน
อ๋อ อ๋อ โอเคได้ อันนี้ใครยืนดูอยู่เนี่ย
พ่อ
พ่อยืนดูซัมเมอร์อยู่เหรอ อ๋อ อุ๊ยซัมเมอร์กำลังโป๊เลย เห็นไหม ใช่ไหมเนี่ย เออ
ฉันเมื่อแต่งตัวอยู่จะ
อ๋อ
โอ้โห ไหน bye bye หน่อย bye bye วันนี้ซัมเมอร์แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นบีเจ
เออดรัมเมเยอร์ โอเค กินน้ำมะนาวหน่อยลูก
ปั๊บ นี่ อุ๊ย อันนี้ใครเนี่ย
พี่อนนา
อ๋อ พี่แอนนาเหรอ อยู่หลังพี่ซัมเมอร์ใช่ไหมคะ
ไหนพี่เชีย
แล้วแล้วคนนี้ชื่ออะไร
ไหนพี่เชีย
พี่อาชิอยู่ไหนเนี่ย อุ๊ย พี่ซัมเมอร์ใช่ไหม ซัมเมอร์นี่คนที่ถ่ายรูปพี่ซัมเมอร์อยู่อะอบตอบตโพงามถ่ายรูปพี่ซัมเมอร์อยู่เนี่ยเห็นไหม
ซัมเมอร์ยิ้มสวย
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ซัมเมอร์แต่งตัวสวยไง นี่ โอ้นี่กำลังเดินเหรอคะ อ๋อ อันนี้ใครเนี่ยเออนี่พี่น้ำเหนือหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ใครอะ
จะไม่อยาก
นี่นี่พี่เดียวกันไปแล้ว อันนี้ใครเนี่ยเนี่ยฟอร์จูนป่ะ
ใช่
อ๋อ
ทำไมปอจูนั่งข้างหลังอ่ะ
เอาก็หนูเดินมาข้างหน้าตรงนี้ไง
ๆไหนฟอร์จูนอยู่ตรงไหน เรายืนข้างฟอร์จูนหรือเปล่า เออเก่งมาก ตรงนั้นแหละ พี่ซัมเมอร์ bye bye หน่อย bye bye เออ
ใครไปเชียร์น้องซัมเมอร์นะ
ว้าย ใครเนี่ย
ฮัลโหล
อ๋อ น้องฮารุเหรอ น้องฮารุแก้มแดง
จ้าเอ
น้องฮารุ อุ๊ยน้องฮารุนอน
อ๋อฮารุมาเชียร์พี่เมอร์เหรอลูก
น้องฮารุง่วงนอน แต่ว่ามาหาพี่ซัมเมอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลนอนหลับแล้ว
อ๋อ ฮารุนอนหลับแล้ว นี่ใครเนี่ย
พี่ซัมเมอร์
พี่น้องซัมเมอร์
bye bye หน่อย
อืม จ๊ะเอ๋ พี่ซัมเมอร์
ซัมเมอร์จะดู
เดี๋ยวมีครูพรด้วยนะ เดี๋ยวรอดูครูพร อ่า นี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย เนี่ย มาขอถ่ายรูป
กูพร
อ๋อ ครูพร ครูพรมาขอถ่ายรูปพี่ซัมเมอร์ใช่ไหม อ๋อ แล้วนี่ใครอ่ะ
ก็ดูไง
อ๋อ เหรอคะ อ่า อ่า นี่พี่อะไรเนี่ย
พี่แอนนาเปล่า
นี่ พี่น้ำเหนือหรือเปล่า
พี่แอนนา
แล้วคนนี้อ่ะ
พี่แอนนาพี่อาชี
อืม อ๋อ พี่อาชี
คนนี้พี่อาชี อยู่ข้างหลังของน้องใช่ไหม
อ๋อ
พี่อาชีหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ พี่อาชีอยู่หลังซัมเมอร์เหรอคะ แล้วคนนี้ใครเนี่ย คนนี้ใครที่อยู่หน้าซัมเมอร์เนี่ย เนี่ย
เออไหน
นี่ พี่น้ำเหนือใช่ไหม
ไม่ใช่พี่แอนนา
อ๋อ
พี่แอนนาน้ำเหนือพี่ น้ำเหนือเป็นพี่แอนนาเปล่า
โอ้เก่งมากพ่อนี่ไม่รู้เรื่องเลยว่าซัมเมอร์จะกินน้ำใช่ไหม
อ๋อ ขี้มูกไหลอะ พี่ซัมเมอร์ขี้มูกไหล
พี่อาชีอยู่ข้างหลังน้องจะมา
ไหนซัมเมอร์ยิ้มหน่อย
อ๋อ
โอ้โห
อืม
โอ้โหชุดสไปเดอร์แมนรออยู่นะ
ไม่
ใครยืนข้างพี่ซัมเมอร์เนี่ย
แม่
แม่อะไร
แม่แม่ก็แม่ไง
อ๋อ แม่ โอเค โอเค โอ้ย
ก็แม่
โอ้ย ซัมเมอร์ควงไม้ด้วย ดูสิ
ก็แม่ไงก็ไม่เห็นแม่หรอ
โอเค โอเค
ก็แม่ไง
อ๋อ แม่ปอเหรอเนี่ย
แม่แม่
อ๋อ แม่ แม่ปอกำลังทำอะไรเนี่ย แม่ปอกำลังชี้ว่า เอ้ย แกะชง แกะชงอยู่ตรงนั้น ใช่ไหม
ไหน
ไหนพี่ซัมเมอร์อยู่ไหน
ไหนฉันมาดูโก
ใช่ไหมเนี่ย พี่ซัมเมอร์เนี่ย ใครอุ้มพี่ซัมเมอร์อยู่
กูพอ
อ๋อ คุณครูพร
ไหนพี่น้ำเหนือ
พี่น้ำเหนืออยู่ไหน แม่ไม่เห็นเลย ดูอันนี้พี่ซัมเมอร์ป่ะ
ใช่
ใครกำลังอุ้มพี่ซัมเมอร์อยู่
เออ ปอน
อ๋อ คุณครูพร เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวซัมเมอร์จะวิ่งออกกำลังกาย นี่พี่ซัมเมอร์ไปแล้ว นี่ซัมเมอร์กำลังทำอะไรอยู่ เก็บของใช่ไหม เออ ซัมเมอร์ได้เหรียญอะไร เหรียญทอง เหรียญทองป่ะ
ใช่
อ๋อ นี่ไงพี่ซัมเมอร์ อ๋อ ได้เหรียญทอง
ซัมเมอร์อภารุ